สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ก็ว่ากำลังจะไปเอาล้อที่ซ่อมไว้แถวพระรามเจ็ดร้านซ่อมขอบล้อก็ไปปัดเงาแล้วก็ทำแลกเกอร์ใหม่เพราะว่าแลกเกอร์เก่ามันลอกหมดแล้วแล้วก็มีพวกขี้เกลือขึ้นเป็นขอบล้อของ Hammer เนี่ยที่จะมาใส่คันดำก็เดี๋ยวไปเอาล้อกันแล้วก็จะเปลี่ยนไฟหน้าด้วยไฟหน้าแตกไฟหน้าขวาเดี๋ยวกลับมาเปลี่ยนก็เดี๋ยวไปเอาล้อก่อน แล้วค่อยกลับมาก็ตอนนี้อยู่เชียงกงเดี๋ยวกำลังจะไปพระรามเจ็ด ก็ใช้เวลาเดินทางสัก เกือบชั่วโมงมั้งถ้ารถไม่ติดนะไปเอาล้อกันเลยครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเปลี่ยนไฟหน้าให้ดูโอเคเจอกันครับ ตอนนี้ก็ถึงร้านล้อแล้วครับเดี๋ยวกำลังเข้ามาเอา
นี่ก็หนึ่งน้องสี่ น่ารักดีอ่ะ
ล้อ
ยังไม่ใส่พยายามคืนมา
เงาวิบ สวยเลย ไม่ขี้เกลือละตอนนี้ก็ ล้อเยอะมาก นี่ก็เป็นวงหน้า จะได้ใส่อีกที ร้านก็มี คนทำล้อเยอะเลย BBS Work ฟูตุระ
ที่เรา ได้หมดแล้วครับแบบสุดๆแล้วครับมีแต่
ฟูตุระ โอ้เส้นก็มีนะเนี่ย ลิฟต์เต็มเลย
ครับ
ก็ที่นี่รับทำอะไรบ้างอะ
ก็รับทำพวกปัดเงาครับปัดเงาทำสี
ครับ
ตรงนี้ฮะ กับ เจาะรูด้วย
ใช่พวกเจาะรูนี่ใช่ไหม
ครับพวกเจาะรูพวกเจาะรูนี้ได้หมดครับ
ครับ
กึ่งปัดเงา
ทำสีครบเลยใช่ไหม
ขยาย ด้วยครับรับขยายด้วย
ขยายกระทะด้วย
รับขยายกระทะด้วย
อ๋อครับ
จากที่แคบขยายเป็น กว้างได้ครับ
ครับก็ทำสีครบเลยใช่ไหม
ครับร้านทำสีครบเลยครับ
อันนี้ร้านอยู่แถวไหนนะครับ
อยู่ นนทบุรีครับ
ครับ
ก่อนถึงอตก
ครับชื่อร้านอะไรนะครับ
3ครับ ไม่มีชื่อร้านครับแต่เจ้าของร้านชื่อสุรวุฒิการช่างครับ
ครับวุฒิพี่วุฒินะครับหรือว่าพี่วุฒิร้านเทพครับใครสนใจก็มากันได้ครับ
ครับผม ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับผม
อันนี้ล้อหลัง ก็ปัดเงาก็ลงแลกเกอร์ใหม่มาแล้ว จะเงา ไม่สตาร์ท ก็เดี๋ยวต้องยกขึ้นรถ เอาอยู่ ก็ถอดยางมาให้แล้ว ตอนแรกมันติดยางหน้ามาด้วย ก็ขนล้อขึ้นรถแล้ว นี่ยาง สวัสดี ข้างหลังสองวง พอดีเลี้ยวรถคันใหญ่ ก็เดี๋ยวมูฟกลับไปที่ร้าน แล้วก็ เปลี่ยนไฟหน้ากัน ตอนนี้ก็ถึงร้านแล้วครับ ก็เดี๋ยวเอาล้อลงแล้วค่อย เดี๋ยวเอาล้อลง กำลังจะเอาล้อลงแล้วก็ค่อย เปลี่ยนไฟหน้า ล้อลงเสร็จแล้วเดี๋ยวก็มากำลังจะเปลี่ยนไฟหน้ากัน ที่ต้องเปลี่ยนเพราะว่า ไฟหน้ามันเป็นรู น่าจะโดนหินนะ โบเลย นี่ก็มีรอยแตก กับไอตัวยึดไฟข้างในมันหัก ก็แล้วก็ มันมีขาอยู่ข้างหลังขานั้นก็หัก เศร้าใจ เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วกันแล้วเดี๋ยวออกมาให้ดูว่าตรงไหนมันหักอันนี้ดูใหม่ที่จะเปลี่ยน ใหม่จัด อุ๊ย หักไปเนี่ย มืดแล้ว ก็เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วก็ต้องถอดไอ้ตัวนี้ก่อน มีน็อต นี่ แล้วนี่ มันก็ต้องเอาไฟเลี้ยวออกเพื่อขันน็อตข้างๆ
A few moments later.
นี่อ๋อนี่ถอดออกมาแล้ว เงี้ยใหม่ เงาวิ่ง อันนี้ขอบโครเมียมด้วย อันเดิมมันไม่ได้โครเมียมด้านๆก็เดี๋ยวเราก็ต้องมองเห็นไหมเนี่ยแสงอาจจะน้อยไปนะต้องขอโทษด้วยกลับมาช้าไป เดี๋ยวเราต้องย้ายที่ปัดน้ำฝน ไปใส่อันนี้ แล้วก็ มี กิ๊บนี่ ออกไงวะ ต้องถอดนี่ก่อนกิ๊บนี้ต้องมาย้ายมาใส่ของอันนี้ด้วย โบเลย โอเค ก็เดี๋ยว เปลี่ยนมอเตอร์ก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนมอเตอร์สลับมอเตอร์เสร็จก็ เอามาใส่ละโอเค ได้มอเตอร์ออกมาแล้ว ถอดแค่น็อตสองตัวนี่ สองตัว มันเป็นถาดสไลด์ออก เห็นไหมเอาสไลด์ออก พอใส่นี้แล้วก็ เล็ง มองเห็นไหมเนี่ย แล้วก็ สไลด์เข้าไป สไลด์เข้าไป ชึบ ได้ละ ง่ายๆแค่สไลด์เข้าไป เอาลืม อันนี้ด้วย เป็นยางก็ไขน็อตยึด เพื่อให้อันนี้กางออก ใส่ได้ไหมเนี่ย ขอถอดนี้ก่อน ท่าไหนวะ นี่ สไลด์เข้าไป สไลด์ให้ตรงรู แล้วก็ นี่ก็สไลด์เข้าไป ก็เดี๋ยวขันน็อตแล้วก็ใส่ละ โอเค ก็เปลี่ยนเสร็จแล้ว ใสมาก นี่ใครไปเสร็จ เดี๋ยวดูอีกครั้ง มืดเลย โอเค ก็วันนี้ก็แค่นี้นะครับ เอาล้อมาแล้ว เปลี่ยนไฟเสร็จ เดี๋ยวคราวหน้าอาจจะมาประกอบล้อให้ดู คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย